สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งมาเปิดคลิปตรงที่บ้านสีชมพูนี้นะคะหันมาดูนี่ คลิป <laughs> คุ้นเคยกันไหมคะ ก็คือตรงศาลาใจกลางบ้านนี้แหละนะคะ ก็คือบ้านพี่คำอีนั่นเอง เพราะว่าวันนี้เรานัดเธอไว้นะคะ ไม่วันนี้พี่คำอีนัดเราบอกว่าจะทำอะไรให้แบบน้องแป้งก็เลยขนทั้งตระกูลมาเลย <laughs> จะทำอะไรแบบกินกันแบบที่ริมหนองน้ำแล้วก็ชิลๆเพราะว่าวันนั้นมาไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มาก็คุณแม่ไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะต้องทำกับข้าวให้กับคุณพ่อนะคะคุณพ่อพักนี้ลงมือทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบหลานๆแล้วก็ หลายๆคนนะคะ เข้าไปข้างในแล้วแหละ เดี๋ยวว่าตอนนี้ไปดูกันก่อน วันนี้แต่งตัวมาแบบในชิลๆสบายๆแบบ <laughs> มาสวนนะคะ นี่อ่ะ
ลอยติปิ่นโป้กันละ
ฮัลโหล เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ
มามามา
ไป เดี๋ยวเราจะพากัน ขนของไปกันที่ไปกันที่หนองก่อนนะคะเนี่ยไปกันละไปกันละ หิ้วน้ำส้มหิ้วแตงหิ้วปลาหิ้วอะไรโอ้ยถ่านต่อไหม
หันมันก็นู้นเอาไปนู้นเอาไปนู้น
เอา ถ่านออกมาเหรอ เราขนของมาเป็นคันรถ หมอกเส้นตัวจะรู้โอ้อีปีปะไก่เฮ็ดนังไว้นั่น
ว่าเฮาแจ้ ฮัลโหลน้ำแป้งว่า
ทำไมบิดมืออะไรท้อง
มันบ่ถูกอ่ะไปดูนะ
ใจนะ มานังมาเอาป้ามานั้นมา
มากันเนาะ มากันนอกถึงเงียบท่านต้นมาเหมือนกันเงียบ
มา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 
โอ้ปิดตรงนี้
โอ้ยไปเซลฟี่ตรงนี้ปะ
ปิดตรงนี้กันเอาเตียงกันไว้
ดูดิสวยมากได้บรรยากาศมากเลย เดี๋ยวให้ทีมงานไปก่อน วันนี้ขนทีมงานมาทั้งคันรถเลยจ้ะ ชิลมากเลยนะคะ คือแบบสถานที่แบบชิลสุดๆเลย วันนี้ก็เจอพี่คำอีในชุดอยู่บ้านอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเธอไม่ยอมออกกล้องด้วยในชุดอยู่บ้านนะคะ ก็ให้ไปเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยทักทายกันอีกทีนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ มีความสุขทุกครั้งเลย ที่มายืนตรงนี้ มะละกอติดแล้วด้วยเจอฝนอีกต่างหากนะคะ มีจริงนางนี่กับขิงจ้านางเลยเลย โอ้ เดี๋ยวแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนเปลี่ยนเจ้าขาย
น้ำโฮม โซสิง
เป็นละเป็นละ
เป็นแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นพี่สาวแล้ว
อะไรอะโตที่ไหน
โอ้ทำไมถาดมันใหญ่แต่
โซสิงพง
คือพี่ขนีเตรียมข้าวซอยน้อยไว้ให้เรานะคะอันนี้คือแบบ
เปลี่ยนแล้ว
ยังไม่มาเลยเลย
เอาเลย
อันน้องเปลี่ยนกับไผปุ่นดียอ
ไปละ ไปอยู่
โน้นมานะ
<laughs> ได้เลยเธอกลับไปหนองนวลเลยเธอ
เอา
เฮ้ยพริก
เพื่อไปเอาเกลือ
โอ้พี่ขมีเตรียมไว้เรียบร้อยเลย
ไปเลี้ยงแกดีกว่านี่นะเลี้ยง
โอ้ยพริกมันน่ากินมาก
เล่าตามมาปันนะ
เครียดแน่
ไปทางเนี่ยสัมเพชรเนาะ ไม่มันใส่ถั่วดินอ่ะ
เครียดเลยคิดต่อเป็นคิดถูกแล้วกัน
แต่น้ำจากอินกันน้ำอินกันมันมีเกลือ เลยแล้วกันนี้กันแล้วเอ้ยเขาซื้อใส่กรอกลูกชิ้นมาไหม
เออเอามาใส่อะ
ใส่เตอร์กำก่อน
มันได้ไปจีกันจีใส่อะ
จีกินกันอะไรนู้น
เออกำใส่ทานมันก็
พัก
เอาละปั้นเนี่ยสะใจนะเนาะ
จะกินข้ามแคบแค่พวกอิ่ม
สิ่งที่สิเจ็ดนี่ว่า
แต่เนี่ย
ว่าผมไม่มีเลยส่วนนี้มี
มียาวมียาว
ไม้ถูกกับไม้ถูแล้วเนี่ย
หาย
เหมือนเรามาเป็นเจ้าของเลย
โอ้ก็คือกินเนี่ยเอาขึ้นมาในมันละที่นี่กินแล้ว
กินที่ตินดีเรามา
โอ้โหโอ้โห
โอ้อีปลาทำอะไรเนี่ยแคมก็แล้วโย
สองอันนะ
เอาสองอันนะ อุ้ย สัญญาณพวกมีกันนะเนี่ยนะ
กินแล้ว
มีติดในมีอ่ะติดปุ่นเนี่ยมี อ๋อทำไงนู่นน้ำจางนี่เอ๋เนี่ย โอ้ป้าเนี่ย ใหญ่วะใหญ่ โอ้พักเหมือนกัน ปั้นมือเนี่ย เข้ากันวะเนี่ย และ มาก่อนกินก่อนโอ้น้ำก็ที่นี่ก็มี แต่เราซื้อปลามาด้วย
ไม่เป็นไม่เป็นเนี่ย
สุกยัง
อุ้ยยัง
ยังเลย
ไฟมันแบบนี้
ยังเลย
อะไรกิน มาแล้วนางอะไรของเราโอ้โหวันนี้สวยเลย มาแล้วค่ะแม่สีเรือนของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไมวันนี้สวยจังเลย
สวยอีกแล้วเหรอ
สวยอีกแล้วค่ะ <laughs> ประชัดกับสองสาวคนสวยหน่อยเข็มพองหันหน้ามาหน่อยค่ะตริ
อ๋อ
อ่
ง
ว้า
อันนี้จะเป็นคนละแนวนะคะวันนี้แบบ
า เออ
สวยมากนะคะวันนี้
วันนี้พี่คำอีสวยมาก แต่งตัวมา
คู่เปกับสวย
เออสวยกุ๊บก็สวยซิงก็สวยสวยหมดเลย
กุ้งใกล้กันสวย น้องเข็มพองลองใส่ดู เข้ากับหน้าอยู่นะ
เฮ้โอ้
สลับกันสลับกัน อุ้ยเธอก็สวยไม่แพ้ใครเลยนะเธอ
เป็นยังไงบ้าง ที่แท้จะเป็นกุ๊บสวยแค่ไหน
<laughs> สวยมากสวยมากนะครับ
นี่เอากุ๊บมาให้ใส่
เอากุ้มมาให้
อ๋อ
ใส่แล้วเนี่ย
ใส่
โอ้อันนี้ฮักเปิ้ล
ใส่เลยใส่เลย
อันนี้มาจากเวียดนามใช่ไหม
เวียดนาม
สวย
เอาเวียดนาม
โอ้มีกุ๊บเยอะแยะเยอะแยะเลย
มีกรุ๊ปเยอะแยะเผื่อเดินไปเดินมาใช่ไหมคะ
เอามาให้ลูกทัวร์ใส่
อ๋อลูกทัวร์วันนี้คือเราเป็นลูกทัวร์คนแรกเลยใช่ไหมคะที่มายืนอยู่บนกระท่อมนี้นะคะ
เอาทิ้งไว้ที่วันนะนานแล้วเพิ่งเอามาเมื่อวานเนี่ย
สวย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 
อ๋อที่ไปนั่นกะอ๋อเห็นบอกว่าไป
เวลาพาลูกทัวร์มาเที่ยวก็เอา
เธอเดี๋ยวฉันแชร์ให้เธอหน่อยดิ
ก็ไม่
แอคตี้แบบ
อันไหนทางนี้ตัวนี้ทางนี้ตัวนี้ทางนี้
อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้สวยหมดหนึ่ง
อันนี้ที่นี่อันไหนอิน นี่ที่นี่ เนียงก็เป็นห้องยังไง
มาสองสาว
มาเลย
สองสาววันนี้ฉันกลายเป็นแบบ ตัวสำรองไปแล้วเนี่ยเธอเนี่ย
ไม่ใส่แล้ว
เอาไม่ใส่
ไม่ใส่แล้วอ่ะ
พี่
หนึ่งสองสาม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 
ต้องใจอันนี้แท้
เออนู่น
โอเคแกล้งนิดหนึ่งนะคะ
หนึ่งสองสามเยอะจังเลย
เยอะจังเลยพี่กมีเหนื่อยไหมเนี่ยเตรียมไว้ตั้งนานเลย
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยเรามาเป็นทีมเลยนะคะเนี่ย เยอะไปไหมน้อยไปไหม
เอาไปที่ พี่นนท์
อ๋อนนคนไหนปีนั่งลงกะ
อ๋อพี่นั่งหลง
อ๋อ
ปีนั่งลงวันนี้ขอพักสักวันว่ะขอเบรกสักวันว่ะ
อ๋อ เมื่อวาน
ห้องว่าพี่นั่งลงก็มาเลยไหน
พี่นั่ง พี่นั่งหลงนี่กะที่ปุ่นโยกับสวดมนต์กะ
คนนั้นแหละหลานอีนนก็บอกมา
มากันแค่นี้อันนัทก็ไม่มา
มีแต่หน้าเราเดิมๆ อันไหน
อันนัท
อ๋ออันนัทก็ไม่มา
ก็ไม่มา
อันนัทก็ไม่ได้มานะคะมีหลายคนถามหาอันนัทเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวจัดให้สักคลิปหนึ่งเลย
โอกาสหน้า ชวนอันนัทมาเที่ยวบ้านพี่ด้วยนะ
อีกรอบหนึ่งเหรอพี่
อีกรอบนึง
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจะทำขอกินก่อนนะคะ
ไฟน้อย
ค่ะ
น้องเจงเอากล้วยมาให้พี่นะคะ
เอากล้วยมาให้พี่
ค่ะใส่มือ
เอาคุยมาฝาก
ไม่
เอากล้วยมาฝากด้วย
เอากล้วยพี่จะอันนี้คือจะเป็นต้นสำหรับที่น้องแป้งเอามานะพี่อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกเลยถ้าโตมาแล้วจะมากินเอง
เอามาฝาก
นะคะก็คือน้องแป้งเอาต้นกล้วยมาให้พี่คำอีด้วยนะคะ
เอาสังมาอย่างเดียว
ตอนนี้ก็คือน้องแป้งได้กินก่อน <laughs> ขอชิมก่อนนะคะคือแบบ ถ้ากินข้าวซอยน้อยเนี่ยต้องรอคิวนะคะ จะแบบ ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่ามันต้องต้มนะคะ อร่อยนะ วิอร่อยมาก เพราะว่าเป็นข้าวสาร แล้วก็เราเอาแช่แล้วก็เราไปโม่เอานะคะมันแบบได้รสชาติมากๆจะต่างกว่าข้าวแป้งที่เป็นแป้งผงสำเร็จรูปแล้วนะคะ อร่อย
คำตัวเดียวเขาซอย เออ
ไม่คือเรื่อง ที่ในรถของเราเนี่ย
ไอ้มันนั่งข้าว
หลายๆคนก็อยากจะมาเหมือนกันนะคะคุณแม่อะไรแบบ หลายๆคนอยากจะมาเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ารถเราพอแค่ มันเล็กมันเป็นมินิมินินะคะก็ไว้มาเป็นทีละรอบดีกว่าเนาะ นะคะ คือจะใส่น้ำจังด้วยนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะแต่น้อยไม่ได้กินนานมากแล้วอะ รู้สึกได้บรรยากาศมากแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่คำอีกกำลังไปล้างปลา กับน้องกิ่งพองด้วย เดี๋ยวเราก็
กำเนียงกำเนียง
กินพักผ่อนนอนชิวๆที่กระท่อมนี่แหละนะคะ อร่อย
พาลูกชิ้น
สีหวยก็พอแล้วพอง
ตัวเคียงอันนี้เหรอ
นี่ไงเราสีหวย
เอาตัดเลย
เหมือนเรามาคุมเลยอะ เนาะกระท่อมนี้เจ้าของก็ไม่อยู่
คุมหนึ่งวัน
คุมหนึ่งวัน
วันเนาะ
คุมหนึ่งวันจ้า ไปแล้วก็เราหมดสิทธิ์แล้ว
กินไหนข้าวซอยมันนั่งกินดีๆนะ
กินอิ่มแล้วใครนอนนะ
อ่ะกินแล้วเหรอ
ฉันกิน2แผ่นแล้วเมื่อกี้
กินดีๆนะ นั่งกินให้ยอด ฟ้านี่อย่างนี้
ปลา
ปล่อยไปแล้ว
เราลองห้องกัน
อะไร ไม่เข้า
สองคนแม่ลูกนี่สองคนพี่น้องหรือเปล่าเนี่ย
สองคนพี่น้อง
เอออ๋อจริงเหรอ <laughs> อันนี้คลิปออกไป
จริง ไปถามใครใครก็ว่าสองคนพี่น้อง
คลิปออกไปตัวใครตัวมันเด้อ
กินน้ำแป๊บ
<laughs> รู้กินน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ
คนนี้เป็นพี่
เออคนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้อง
มันฟังเองเลย
โอ้ยบรรยากาศเราร่มรื่นเย็นเป็นมากเลยนะคะดูดิ ใจกระท่อม
ต่างก็มีนะ ต้อง
ต้องเอามากแล้วนั่งสนิทกันแล้วก้ำกันนั่งตั้งเด้อเออนั่นแหละ
พอแล้วอะ
ใส่ไฟฐานนะ อย่างขา
รู้ ใส่ไฟถ่านเลยเหรอจะกินแล้วเหรอนี่คือแบบ
ที่ว่าน่ะ ที่แม่ว่าเอามาปลูกเมื่อปีกอะปลูกต้มหิมในเลยเนี่ยเอามาปลูกก็มี
อ๋อโล ใจอ่ะเวลาเฮ็ดกับข้าวเนี่ยถ้าว่าโลมาพริกเนี่ยก็วิตที่นี่ใส่ที่นี่ วิตใส่ที่นี่ก็แล้ว
ไผ่แน่เนาะ
นู่นต้นมะเขือก็มีเนี่ยต้นอย่างเนี้ย
เอามาปลูกดีเท่าไหร่อันต้นมาพี่อันนี้
โอ้มีเออ
ดูไหนอันนี้
โอ้เป็ดน้อย
อันนี้ถึง
พ้องตัวนี้ได้บรรยากาศมากเลยเธอดูสิ
เอ้ยเราสมใกล้เคียงนึงนะเพราะใครรู้เลยยังต้องปิด
เป็ดน้อย <laughs> อยากเล่นกับเป็ดเป็ดเป็ด
โอ้น่าหวาน
กาบกาบกาบ
นี่แต่แค่นะ
น่ารักมากเลย
เราเปลี่ยนให้ไปนะเออ
โอ้ดู
กำเงินในเฮ็ดอันถ้าปีเขาได้
ตาน้ำมันเสียงกาเลยกามาไกล
นะคะก็อยู่ใต้กระท่อมน้อยนะคะนี่บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นเป็นสุขนะจ๊ะ มันปักแตงโม แตงโมนี่ตั้งแต่วันงานที่บ้านน้องแป้งแล้วนะคะคุณครูคำมีของเราลงมือจ้ะ ว้า แดงเหมือนแก้มน้องเก่งพองไหม อุ้ย แดงแดงแดงลุ้นลุ้นมีดมันเล็กไป
เล็ก
ว้าว
โอ้ แตงทราย
มันเป็นไส้เก่าเออ ว้า โอ้ได้อยู่เนาะ
โอ
โอ้้
น่ากินจังเลย
โอ้กินดูเลยสักชิ้นหนึ่งเลยค่ะ อุ้ย โอ้น้ำมันปักแตงโมอันนี้ก็กินได้อยู่นะเดี๋ยวขอกินดูกัน หวานมากหวานนะพี่เนาะ
หวานมากกรอบด้วย
กรอบด้วยเหรอ น้ำหนักละ เหลือครึ่งนึง
ให้ครึ่งหนึ่งเนาะ
นะครึ่งตั้งเหนือมันจะเนี่ย
ครึ่งนึงเหรอ แบบไหนอ่ะ
เออที่เนี่ยน่ะตัดที่นี่กับทางครึ่งนึงอะ
อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้อร่อยกว่า
<laughs> เอาเหรออ๋อเออเออเออ เดี๋ยวอันนี้ขอกินดีกว่า
แบบนี้ดีกว่า
อืม แห้งบีจะกินซ้ายอ่ะ
อืม
อืม งั้นเรากินแบบนั้นแหละตัดไปแล้วมันชอบกินอันข้างล่าง
อืม ข้างบนหวานแต่ตรงนี้สุดนิดนึง
อ๋อเหรอ
อืม
อืม อืม
ยังเหลือเยอะไหม อืม
ไม่รู้ ไม่น่ามีแล้ว ว่ากินกินกินทุกวัน โอ้น่าอร่อยมากเลยเธอ
อร่อยๆไม่ได้ อร่อยไม่ได้ค่ะ
อร่อยเลยชิมเลย อร่อยบอ
อืม หวานหวานน้ำตาล
หวาน หวานว่าหวานน้ำตาล เดี๋ยวพ่อทำไมเธอพักนี้เธอสวยผิดปกติจังเลย
จริงเหรอ
จริง
อืม
สวยออร่านะเธอ
ใจอยากวันนี้
เออกินจะไม่ลงแล้ว
ไปทำอะไรมา กินนะกินนะถ้าสวยก็
ใส
เนาะหน้าใสใสเนาะ อืมหน้าสองคนนี้คล้ายๆกันนะเนี่ยสองคนคนเนาะ หน้าใสคล้ายกัน
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยพี่แบ๊กเห็นไหม
เอ๊ะกินเลย
อร่อยเจ๊นะ
พร้อมหรือยัง
โอ้
แล้วอะ
ยังไง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
แล้วเลยเป็นวิดีโอแล้ว
มีให้ไปเลยฝัน
ให้ไปปั่นเมื่อไหร่ไปเห็ดน้ำมาทั้งแง่ลูก จังคืนเยอะ
นี่แหละของเขาน่ะ
แล้วผมก็คืนยังเนอะ
แล้วกาลำบาก
นี่ไปกันเนาะ กำลังหายอะไรนะ
พาสาวๆเลาะแดดนะคะตอนเที่ยงตรงเลยดูดิ
ระวังนะคะตรงนี้
ระวังนะคะพาทัวร์หนองจะเป็ดน่ารักมากเลยอะ เราสู้แดดมากเลยนะคะสีทนได้นะคะเนี่ย
อันนี้ปลูก ปลอม พักปลอม
เสียงแบบเสียงธรรมชาติสวยอ๋อเพราะมากเลยนะ
อันนี้นกปอเฮ้ย
นกปอเฮ้ยนั่นนะ แต่ภาษาไทยเขาจะเรียกว่านกอย่างพูนะ นกปอเฮ้ยนกขุนสามล้อนังอุเปมเนี่ย
ห้อง ห้องตะวันอันนี้
ถ่ายแบบแมวใช่ไหม
นั่นจังเลย
เราตีสูให้แต่งไว้
อืม เย็นดีนะ
จีอ่อนใจไข่ก้นชีปลา
เธอก็จีปลาแล้วเธอไม่จีหรอ มา
แบ่งกันแบ่งคิว
แบ่งคิวโอ้มันติด อันนี้คือปลาในหนองของใครเนี่ยไม่รู้ <laughs> นะคะ คุณขมีเอาปลาที่ไหนมาคะเนี่ย
ปลาจากน้องนี่
<laughs> ปลาหนองตลาดนะคะ
ปลาน้องตลาดน้องเป็นซื้อมา
ปลาหนองตลาดนะคะ
ปลาในหนองยังไม่โต
คือแบบมาหนองก็ต้องกินปลานะจ๊ะ ปลาหนองตลาดจ้ะอันนี้ ตัวใหญ่ประเทิมเลยเนาะ ปลาหนองตลาดบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวกินข้าวซอยน้อยต่อ จิ้มเลยเน็ตวะ ทำไร
1 2 3
เธอทำยังอยู่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอยู่นะคะ กินลูกไหนด้วยนะคะ ที่เราไปหามาเมื่อวานที่เราไปปีนต้นมันขึ้นมา กินข้าวซอยน้อยอีกแล้วแล้วก็กิน แตงโม นะคะ งั้นกินแล้วลูก แล้วก็จิ้มถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ที่เราเอามานั่นเอง
1 2 1 1 2 สติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์อันนี้ สองเนาะ นี่ล้ำ อันนี้เราเรียนนะอันนี้ ออกมาเนาะ ออกมา ยังมันออกกล้องอ่ะ เขาออกก็ สึกงานบ่อะไร ไหนวะ โอ้ตรงนี้สนิทไปได้นะ
แผ่นข้าวซอยน้อย นิ่มๆอร่อยอร่อย
หมุนวิววิววิวอยู่ ไอ้ก็คือบอกนะ ออกไปแล้ว
จ้า
มาเร็วจ้า
หอมหอมปลาจีมาแล้วจ้า
ปาจีมาเร็วค่ะ
ท้องเธออิ่มแล้วเหรอเนี่ยมาโลดมาโลดมากินปลาจีกันจ้าแล้วก็เราจะจิ้มถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นี่นะคะ
เอาเลยเอาเลย
หมดแล้วเนี่ยถั่วเน่าของเราขอชิมดูก่อนไม่มีใครเลยเนี่ย โอ้ยพี่ก็มีมากินโลด เนื้ออร่อย จิ้มแบบนี้ค่ะ เนื้อ จิ้มจิ้ม อร่อย ทุกคนกินอิ่มแล้วนอนเหลือแต่นางแปงที่กำลังกินอยู่ค่ะ
ไหนนั่งบนสุด
พอจีปลาแล้วแมงวันมาแต่ไหน ฟิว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  หลังจากที่เรานะคะกินนอนกินนอนแล้วพักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเซลฟี่กัน <laughs> หาเส้นทางที่แบบว่ากำลังจะเฮ้ยพ้องไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเกมพองไปไหนคิดว่า
คุณพ่อไปเข้าห้องน้ำ
มา เอาเกมพองไปพี่ไปไม่ได้เลยกะ
ไปได้ไปทางนู้น
เอาเหรอ
ไป
จะไปทำยังนะโอ้นี่ก็ได้เนี่ย
รอน้องกิ่งทองก่อน
แต่ไม่ได้นะ คือ พี่กามีแต่ก่อนของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคือแบบมีแต่ต้นไม้แบบนี้เลย
ไม่ใช่
แล้วก็พอทำหนองไปก็โล่งเลยเนาะ
ลงไปเลย
อ๋อ จำภาพเดิมไม่ได้
ไม้ไผ่ก็
ตัดทิ้งหมด
พังตัดทิ้ง
ตัดแล้วก็เอามาทำกระท่อม
มีคน
อ๋อ
มาเอาไปเยอะเลย
เหรอ ไม่บอกเลย
แล้วที่ทำกระท่อมเนี้ยตัดใหม่ๆต่างหาก
จะเอาไปด้วย อ๋อตัดใหม่ๆอีกต่างหากนะคะ โอ้ยแต่ตอนนี้เราจะไปดูเขาตัดไม้ไผ่เหรอ
กระท่อม นี่ไง ได้ไง
ไม่ต้องแล้วมึงใส่ผ้าถุงเนี่ย
<laughs> ทำได้
<laughs> ทำได้เอาจริงเหรอ โอ้ยแรง
3 1 2 3
ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่เรามารีแลกซ์ เล่นชิวๆที่สวนพี่คำอีกก็ตรงที่กระท่อมน้อยนะคะ แล้วก็มีหนองน้ำนะคะ แล้วก็คือวันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เรามาเยี่ยมชมเนาะก็คือบรรยากาศคือแบบ เป็นใจมากเลยนะคะ ก็รู้สึกชอบนะคะ มีหลายๆคนอยากจะมาด้วยนะคะ แต่ว่ารถมินิของเราเต็มไปด้วยแน่นแล้วนะคะ ก็ไว้อีกล็อกหนึ่งถ้าวันไหนที่น้องแป้งมีโอกาสได้4ประตูมาเมื่อไหร่ก่อนนะคะ จัดไปเลยทั้งทีมครบวงจรเลยนะคะ ก็สาธุภาวนากันค่ะสาธุสาธุสาธุ <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็เย็นแล้วเป็นอีกหนึ่งวันตอนนี้เป็น ยังไม่เย็น เพิ่งจะบ่าย 2:30เองนะคะ ก็เรานะคะวันนี้ได้มาจีบปลาย่างไส้กรอกลูกชิ้น กินข้าวซอยน้อย น้ำส้มอะไรต่างๆ กินผลไม้ต่างๆเล่นเล่นชิวๆนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะ ก็ คือยังไงอะถ้าเราจะมาอย่างเงี้ยเราต้องโทรนัดกันก่อนว่าว่างวันไหนหรือว่า วันของเราว่างตรงกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ที่แบบว่านางแป้งว่างเกินอะไรทุกวันนี้แบบไม่ใช่นะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึก มีต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ เย็นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กระท่อมหรือว่าใต้ต้นไม้อย่างเนี้ยก็รู้สึกเย็นสบายนะคะ หากใครชอบคลิปของน้องแป้งในแนวนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เข้ามาคนละ1คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ